ครับผมนี่ก็จะพาพี่ๆเขามาดูพวกไผ่งานพวกไผ่เลี้ยงนะครับผมไผ่เลี้ยงกับไผ่สร้างไผ่ ก็คนละแบบคนละอันคนละอย่างนะ ให้พี่ๆเขาสังเกตดูนะครับลำต้นเขาก็จะคล้ายๆกันนะครับเนี่ยลำต้นเขาก็จะเขียวนวลเหมือนกันนะครับผมให้เราเปรียบเทียบกับหน่อเอาดูได้นะครับก็เขาก็จะมีความชัดเจน ของก้าต้นอยู่แล้วไผ่เลี้ยงกินหน่อนี้หรือว่าไผ่เลี้ยง3ฤดูเนี่ยนะครับผมเขาก็ออกหน่อเหมือนกันหน่อทุกอย่างมันจะกินได้หมดไผ่เลี้ยงหวานไผ่เลี้ยงกินหน่อลำหน่อเขาก็จะออกสีแบบสีเหลืองๆเนาะ ออกเป็นสีเหลืองๆอย่างเงี้ยครับผม นะครับลำต้นก็คล้ายๆกันแต่ว่าต้นเขาลำต้นเขาจะเล็กกว่านะครับลำต้นเขาจะอยู่ที่ประมาณนิ้วกว่าไม่เกิน2นิ้วครับไผ่เลี้ยงตัวนี้นะครับไผ่เลี้ยง ที่ว่าเราปลูกตามหัวไร่ปลูกเลี้ยงกินหน่อไผ่เลี้ยงหวาน3ฤดูก็อันนี้แหละครับผม ที่ว่าพี่ๆบางคนนะเนาะที่ว่าจะปลูกไว้ทำเป็นแนวรั้วแต่ว่าข้างบนกิ่งแขนงเขาก็จะเยอะหน่อยนะ นี่ครับผมคือเราปลูกมาหน้าตาเขาก็จะออกอย่างนี้ แต่ว่าหน่อเขาจะดกลำสร้างทำบันได ทำก่อสร้างทำอะไรก็ได้อยู่ครับผมทำค้างผักค้างอะไรก็พอได้อย่างเงี้ยนะเป็นไผ่ที่ว่าเนื้อเขาก็จะแน่นอยู่นะครับผมแต่ว่าลำต้นเขาจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับผม พี่ๆที่ว่าชื่นชอบในงานที่ว่างานโครงสร้างไข่ปลูกเพื่อขยายพันธุ์ปลูกเพื่อ ปลูกเพื่อ ขายต้นขายลำขายหน่อได้หมดนะครับผมระหว่างไผ่ เลี้ยงตัวนี้กับไผ่ลวกแดง มันก็ไม่เหมือนกันลำต้นก็ต่างกันหน่อก็ต่างกันนะครับผม พี่ๆเขาจะให้พี่เขาลอง มองเห็นเนาะเห็นว่าไผ่ตัวเนี้ยมัน เอาไว้ใช้ประโยชน์อะไรบ้างเงี้ยครับผมระหว่างลำต้นลำหน่อเขาจะเป็นอย่างนี้เวลาไม้อ่อนๆเขาก็อันนี้ไม้เป็นปีที่แล้วกาบเขาไม่ค่อยติดเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะ ถ้าเราเอามาใช้งานเราต้องใช้ไม้ที่มันแก่ๆแบบนี้นะครับ ถึงจะเอามาใช้งานได้ดี นะครับผมถ้าไผ่ตัวนี้เวลาถ้ามันแข็งมันแห้งมามันจะออกแบบสีไม่ค่อยออกเหมือนทองเหมือนกับไผ่ลวกแดงนะ เนี่ยไผ่เลี้ยงเขาจะต้นประมาณนี้นิ้วกว่า2นิ้วปลูกมันจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่หรอกครับมันจะไม่เหมือนกับ ไผ่ สร้างไผ่นะไผ่สร้างไผ่ต้นโตใหญ่แต่ว่าเนื้อจะบางอีกอะ ตรงปลายนะส่วนโคนมันจะปลายบางๆอยู่นิดหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นจ้าไปไหนลูก
พ่อไปตื่นสาย
อ้าวตื่นสายวันนี้
พ่อไปตื่นสาย
อ้าวเหรอพี่ไอ้ตื่นเช้าเนี่ยเรียกไม่ไปนะเนี่ย นะครับผมถ้าเป็นไผ่ เลี้ยงกินหน่อไผ่เลี้ยงพวกนี้โอเคนะลำต้นมันหนาเนาะรูแทบก็จะไม่มีเหมือนกันเหมาะกับงานทำแล้วแต่ว่าเราจะเอาไปใช้งานอะไรเนาะงานไผ่เลี้ยงตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวก็มีทิปอยู่หลายๆอย่างที่เขาลองไปติดตามดูเนาะไผ่แต่ละอันแต่ละอย่างผมก็จะถ่ายรูปถ่ายอะไรให้พี่ๆเขาดูถ่ายเป็นวิดีโอว่าหน่อเป็นอย่างนี้ หน้าตาเป็นอย่างนี้ปลูกออกมาแล้วพี่เขาก็จะได้ลำประมาณนี้นะ อะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ กับงานไผ่สร้างไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยง โอเคนะครับสวัสดีครับ